ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนขอบคุณ พาคุณผู้ชมดูนะครับ ว่าเจ้าแม่ตะเคียนอุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดศรีมงคล รัตนารามนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าแม่ตะเคียนว่าจะได้เลขตัวไหนที่นี่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว นะครับ มาขอเปิดโชว์เปิดลาภนะครับ ก่อนที่จะ ไปขอ เลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ คุณผู้ชมนะ สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แอดมาอยู่ที่วัด ศรีมงคลรัตนารามนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเรามา จุดธูปนะครับ เสี่ยงทายด้วยการขอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เลขตัวไหน เดี๋ยวจะไปดูที่ต้นตะเคียนด้วยนะครับว่าจะได้เลขตัวไหนด้วยนะครับ
เริ่มต้นที่บูชาดอกไม้ไหว้พระพุทธนะครับใส่
สาธุสาธุนะเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ซองมาชุดละ20 บาทต่างหากนะครับใส่ซองนะครับ ดอกไม้ไหว้พระพุทธนะครับ แต่ถ้าใครตั้งใจนะครับ อยากจะมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชนะครับ เราก็จะมีบายสีกับผลไม้มงคลนะครับ บายสีนี่คู่ละ99นะครับ ให้เอาไปขอนะครับ ขอเรื่องสุขภาพหน้าที่การงานเรื่องการค้าขายนะครับ ขอโชคขอลาภองค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชนะครับผมคู่ละ99นะครับ แต่ถ้าเป็นผลไม้มงคลก็ขอพลังแผ่ทิพย์บารมีเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับ
เซียมซีเลยก็ได้เนาะขอ
ไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคเช่นเดียวกันนะครับผม
จ้ะ เสียบฝั่งนี้ก็ได้
อืม
เสียบข้างหน้าก็ได้เอา
โอ้คนเสียบก็เยอะเลย
นะครับก็ให้ถอดรองเท้าถือเดินตรงไปนะครับ ห้องน้ำเราจะอยู่ซ้ายมือและขวามือก็มีนะครับ
มาเสียบ ตีเจ้าแม่ตะเคียนเลยก็ได้อะ
ซ้ายมือจะมีแค่8ห้องนะครับถ้าขวามือเราจะมีอยู่20
จะไหม้ไหม
มันจะโดนน้ำจะไหม้
ไม้ไหว้พระพุทธนะครับหยอดธูปหยอดตู้หยิบดอกไม้คนละ1กำธูปคนละ3
จ้ะ
เรารออีกประมาณ
ดอก
เดี๋ยวไป
50 ปี
ดูทางนี้ก็ได้มาดู
ไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชเราก็จะมีบายสีนะครับคู่ละ99นะครับ บายสีให้ไปขอนะครับ ขอเรื่องสุขภาพหน้าที่การงานเรื่องการค้าขายนะครับ ขอโชคขอลาภองค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชนะครับผม คู่ละ99นะครับบายสีนะครับ แต่ถ้าเป็นผลไม้มงคลก็ขอพลังแผ่ทิพย์บารมีเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคเช่นเดียวกันนะครับผม
ขยายพัดลมเห็นไหมหนูก็เห็นห้าอีกแล้วนี่
ตู้ละหยิบดอกไม้คนละ1กำธูปคนละ 3 ดอกนะ
นี่ห้าอีกแล้วนี่ นี่
ห้า
ครับ
ห้าไหม
แล้วเข้าไปไหว้พระด้านในก่อนนะครับแล้วก็เอาธูปออกมาจุดด้านนอกนะครับ
นี่จับเฉยๆนะหนูยังไม่รูปนะเมื่อกี้นี่ เนี่ย เห็นไหมคะนี่มาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็นี้เห็นไหม
สัมผัสได้
เบิกทรัพย์เบิก บุญน้ำแม่ให้สร้างบุญสร้างบารมีให้ ลูกให้หลาน เบิกทรัพย์ ยิ่งรูปยิ่งแดง เนี่ยห้าไหมคะห้าไหม
ห้า
กล้องเห็นไหมคะ
เย็นอยู่ หาชัดมาก ไม่ใช่53หมดแล้วนะ ตอนนี้มันจะเลข
ห้าอีกแล้วนี่
ทำไมมีแต่เลข5แต่เมื่อ53จริงๆด้วย
แต่ยังไม่รู้ว่าห้าแต่เมื่อกี้นี่ห้าเนี่ยมาอย่างนี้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 
เลข5เลข5แน่นอนใหญ่มาก
ห้าตั้งแต่ปู่แล้วตั้งแต่อยู่ปู่สวงแล้วเนาะ เนี่ย
เจอแต่เลข5จริงด้วยเนี่ย
รอคำตอบอยู่ห้าอะไรจุดธูปออกมานี่
คุณผู้ชมเจอเลข5นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมดูเหมือน
ไม่รู้ว่าห้าอะไร
53แต่ว่า ไอรินเขาเจอแต่5อย่างเดียวนะครับ
เนี่ยหนูได้แต่ห้า
ได้แต่เลข5อย่างเดียว นะครับเดี๋ยวดูทางโน้นนะครับ เห็นเลขอะไรครับทางโน้น
อันนั้นมันไม่เห็นอะไรหรอกค่ะ
ยังไม่เห็นนะฮะ
อันนั้นแผ่บุญอย่างเดียวค่ะ
แผ่บุญอย่างเดียวเนาะแผ่บุญให้เจ้าแม่ตะเคียน ที่วัดศรีมงคล นะครับ วัดศรีมงคล รัตนารามนะครับ ครับเนี่ยโอ้ใหญ่มากครับ
ต้นใหญ่จริงๆอ่ะ
สาธุนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยดูบรรยากาศนิดนึงนะฮะ วัดศรีมงคลสัทธารามนะครับ รัตนารามนะครับแต่ อ่านผิดขออภัยด้วยเด้อคุณผู้ชมนะครับ เห็นแต่เลข5นะครับเดี๋ยวดูธูปเสียงทาย ว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ ก็มีคนมาขอเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับหวยกำลังออก ได้ไม่วันสองวันที่ผ่านมานะครับก็ เลยเงียบไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกัน ตรงนี้ก็วูพญานาคสวยมากเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้สาธุปุ
เป็นนาคคอม
เป็นปู่อะไรครับเนี่ย
ไม่มั่นใจค่ะ
สีทองไม่แน่ใจปู่ศรีสุโธหรือเปล่า สีเขียวปู่ศรีสุโธไม่ยาศรีปทุมมาหรือเปล่า คุณผู้ชมนะสวยมากเหลืองทองอารามฮะเขียวทอง สวยจริงๆนะ สาธุคนลุกเลย ครับ สาธุสาธุ สาธุเดี๋ยวลูกคนเดินผ่านเด้อสาธุสาธุ ลูกขอถ่ายภาพ ให้ FC ได้ชมเด้อนะครับปู่ แม่ย่า สาธุสาธุ ครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูธูปเสียงทายด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าแม่ตะเคียนเห็นแต่เลข5อย่างเดียวนะ ครับเห็นเลข5อย่างเดียวเดี๋ยวเราไปดูว่าธูปเสียงทายจะได้เลขตัวไหนนะครับ สาธุเจ้าแม่เด้อลูกหลาน ขอโชคขอลาภ ยังไงก็ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อวันนี้ ครับเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ท่านนั่งอยู่ พร้อมที่จะให้โชคให้ลาภนะครับ FC นะครับ ไปเลขตัวไหนเอ่ยครับ ขอดูหน่อย เลขอะไรเอ่ย
02ค่ะ
02โอ้ย02เนาะ
งามอยู่
งามอยู่
ค่ะ
ขัน02ก็บอก995โตนี่ก็จบแล้วเนาะ
99เลย
โอ้ยเนาะ02ครับคุณผู้ชม คุณพี่มาได้02คุณพี่ได้เลขอะไรทางนี้
อ๋อได้25ค่ะ
25อ๋อ25นี่ได้02เนี่ย25มาจากทางไหนเนาะ
ค่ะ
มาจากทางไหนเนาะ
อ๋อมาจากอุทุมพร
อุทุมพร จ้ะ สาธุ เดี๋ยวรอดูธูปเสียงทายตรงข้างหน้าอีกเพื่อจะ
แล้ว69มาแล้ว
69ใช่ไหมเนี่ย
69แล้ว
โอ้เลข69เลข
สวยนะ
เลขสวยเนาะ69นี่ น่าจะมางวดที่ผ่านมาเนาะ69นี่คนจะถูกเยอะ โอ้ย
รอลุ้น
รอลุ้นนะ69คุณผู้ชมนะ69มาแล้ว69 ใกล้แล้วครับทางนี้ได้เลขตัวอย่างแต่เพิ่นเล่นเห็นหานะแต่หาอย่างตรงนี้ ฮะ
ในสองหา
สองหาติ
ท่านี่สองหาเลยตัวเดียวกันทั้ง
สองหาติเห็นตัวใดสองหา
เมื่อกี้เดียว นี่ ต้นนั้นใน20มานี่ในสองหา
ตรงนี้ได้สองหา
ทั้งบนในสองหาทั้งนี้ได้50
50โอ้ ได้เห็นตรงไหนเขาเบิ้งเลยนะ สองหาตรงนี้นะ
อ๋อนี่ไม่เขย่าค่ะ
ในไม้เขียว
อันนี้บ่เห็นหรอกค่ะ
บ่เห็น
นี่บ่ได้เอาแป้งมาบ่เห็น
มันจะแปลงมา เต้ตรงไหนเนาะเพิ่นเห็น50เอ้ย5เมื่อกี้เลยตัวเดียวเนาะ
นี่ เลขหานี่นี่แซ่บคือเลย
เลขหาตัวเดียวนะ นี่นะ
บ่นี่เด้เลขหาที่นี่เต็มเลยนี่ แต่ว่าเป็นเจนหาเลยเนี่ย
มีแต่ ไหน
เนี่ย
7 5
นี่เลข2เลข5
มันก็สองหา
งามอยู่เด้เลขสองหา
สองหา
ลองรุ่นเบิ่ง
ลองรุ่นเบิ่งเนาะ
จ้ะลองรุ่นเบิ่งลองรุ่นตัวนี้
คุณพี่มาจากอำเภอ
อุทุมพร
อุทุมพร นะครับก็ เคยได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนได้ไหมฮะ
ได้ตอนนั้นได้อะไร58
58แสดงว่าได้บ่อย
ได้ล่างเลยตรงๆเลย
ได้ตรงๆเลย58
ใช่ ได้ตรงนี้
แบบ เขย่าตรงไหนเขย่าเซียมซี่
58แล้วก็ลงไปซื้อลอตเตอรี่เที่ยวนี้ได้25ตรงนี้
ตัวนี้ได้25ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เขย่าเซียมซี่ตัวนี้ได้25จะแม่ให้นะ
ต้องรอดู
ต้องรูทูบด้วยเนาะ
จ้ะ
จะแม่ให้25จ้ะไปดูก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวดูมาหรือยังเนาะ น่าจะได้ยัง ขอแค่3ตัวน่ะ
สามตัว ใกล้แล้ว
ยังบอก
กำลังโผล่
กำลังโผล่น่าจะเป็นเลขอะไรฮะ น่าจะเป็นเลข9หรือเปล่า โอ้
เตะไม่เนี่ยของใครจุดไว้
อ๋อ
แต่ละคนจุดใช่ไหม
ตั้งแต่ลำเห็นบนท้องฟ้ามาเห็นอยู่ปูสองก็เห็นห้าตัวเดียว
นี่ก็ได้แต่หลักห้าเหมือนกัน
5ตัวเดียว
ใช่ค่ะวันที่ลำอยู่งานหลวงพ่อเพชรน่ะหนูลำไปหนูลำเงยหน้าไปอย่างนี้บนท้องฟ้านี่เป็นเลข5ตัวใหญ่มาก
เลข5ตัวใหญ่
ค่ะ
เห็น5กี่ครั้ง
น่ะ <laughs> ไม่รู้มันห้าไหม
ครั้งเดียว แต่เห็นเลข5
แต่เห็น5ทั้งวันนะ2-3 วันมานี่เนี่ย
แต่นี่เขย่าตรงนี้ก็ได้แต่ห้าเหมือนกัน
วิ่งห้าไว้
50กับ25
กาก็
โอ้
กาก็ลอง55
เอา
อากากระลอง5อีกโอ
ลงไป
จัดไปงานนี้มีลุ้นแน่นอนครับ
งาน นี้มีลุ้น
มีลุ้นครับ5มาเยอะมากเลย งวด
เราลุ้นตัวนี้ตรงนี้มีอะไรใกล้มาแล้วมั้ง
ครับงวดก่อน9 เยอะงวดนี้มา5 เยอะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาใช่ไหม
ออกแล้วน่ะ
2 เดือนเราจะโต
696หรือเปล่าเนี่ย
96
6 กับ 9ได้ตัวเดียวกัน
ใช่
กับหัวเฉยๆ
อันนี้ว่าเลขหกมั้ย ศูนย์ อะ
ศูนย์เหรอ
ไม่ศูนย์ว่ะ เพราะว่าศูนย์นะ เดี๋ยวรอให้หมดเหมือนกับเลขศูนย์
งงแล้วเยอะมากเลย
เดี๋ยวไป ส่งมากงงเลยกล้อง
0 1 0 2 1 2
ศูนย์แล้วแหละค่ะ 690ยาวไง
เลข690บอกไปดูก่อนฮะคุณผู้ชมครับ
อันนั้นเลขบน 5หนูจะมาเลขล่าง
90 จริงด้วยค่ะ
ไหน
ศูนย์จะมาจะมาแหละ
690
690บอก
ศูนย์จะมาไม่มาทีเนาะ
0
ใช่
หลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วเดี๋ยวจะซื้อ50
690ครับคุณผู้ชมนะครับ เลขเสียมสีนะครับ690นะครับ ชัดแล้วนะฮะ
เหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลย
690
05กับ25
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับชัดๆเลยนะฮะ
สวยนะ25
นะ
งวดนี้ก็ซื้อแต่ว่า
690เนาะ
90
ล่ำยุคคำชะโนด ใบซอกใบสีมีเบิดแต่ว่าบ่ได้ไปหอบไปเองยาเที่ยวได้แบบไป
ฉะนั้นก็ไปกันเนาะไป2 3 2
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ
อันนี้ก็เฮ็ด
ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับ690นะครับนะ
อันมีใบสีละ
ตัวเลขก็ได้แล้วครับ690เด้อคุณผู้ชมครับขอให้เฮงรวยๆเด้อครับ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะครับ
ที่นี่บ่ค่อย
งวด นี้นะครับขอให้มีโชคมีลาภทุกคนทุกท่านนะครับผมติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับผม